อาจารย์เอกครับนี่คือ
ครับ
หุ้นเด่น3ตัวที่อาจารย์เอกแนะนำให้เราไปทำการบ้านต่อ ในเดือนที่แล้วณวันที่24สิงหาคม ผ่านไปประมาณ1เดือนนะครับอาจารย์เอกกลับมาอีกครั้ง
ครับ
ตัวแรก SCB ตัวที่2 BCH เกษมราษฎร์และตัวที่3 BTG นะครับเราจะ กลับมาดูทีละตัวกันเลยดีไหมครับอาจารย์เอกครับเดี๋ยวจะไปที่กราฟแล้วครับอาจารย์
ได้ครับ โอเคครับผม
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
ต้อง แชร์อีกทีใช่ไหมครับ
มาแล้ว โอ้โหสุดๆมาทวงการบ้านตัวเองด้วย
เอาตัวแรกก่อนคือตัว BCH เพราะว่าไหนๆพูดโรงพยาบาลแล้วครับยุทธครับ
โอเค
เรื่องโรงพยาบาลมาแล้วก็ขอพูดถึงตัวโรงพยาบาลนะครับอันนี้ผมแชร์เป็นกราฟที่ผมให้เตรียมไว้ใช่ไหมครับพี่เห็นกราฟยังครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับขึ้นแล้วครับ
เห็นแล้วครับโอเคครับนี่ครับกราฟคือราคาตอนนี้ถือว่า 19.8 นะแล้วก็วันที่แนะนำก็คือวันที่ประมาณสัก20 กว่านะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยก็แปลว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตัว BCH นะครับรอบนี้โหสบายแบบใจชื้นหน่อยเพราะว่ารอบนี้ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วเหมือนเทรนเนี่ยนะครับมันตีว่ามันอาจจะไปได้ถึงราคา 20.80 บาทเลย โอ้โห
อืม
นะครับก็แปลว่า BCH หุ้นโอเคครับรอบนี้มาถูกทาง อยู่ในช่วง High Season ของกลุ่มโรงพยาบาล แล้วก็ต้องบอกว่าพอตลาดลงรอบนี้เนี่ยครับเหมือนเม็ดเงินก็พยายามจะหากลุ่มที่เป็น defensive กลุ่มที่คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วง High Season ก็โรงพยาบาลแหละครับเป็นที่พักเงินแล้วก็จะมีหุ้นหลายตัวที่เมื่อกี้ที่เรียนไปว่าขึ้นมาค่อนข้างดีรวมตัวหุ้น BCH ด้วยงั้นตอนนี้ผมคิดว่าราคาประมาณสัก
ครับ
19.9 หรือว่า 20 บาทแล้วถ้าซื้อไปช่วงที่แนะนำไปก็ถือมา1เดือนแล้วนะถ้านายอยากจะแบ่งขายล็อกกำไรครึ่งนึงแล้วไปถือลุ้นให้มันทะลุขึ้นไป 20.80 บาทก็สามารถทำได้ครับอันนี้ก็ถือว่าตัวนี้ขอติ๊กผ่านแล้วกันนะครับ
ครับนะติ๊กผ่านนะครับมีอยู่จะถือต่อก็ได้หรือจะทยอยขายล็อกกำไรบางส่วนก็ได้สำหรับ BCH นะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ เข้าวิน
เขาเห็นครับ
BCH นะครับ
ครับ
กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนอาจารย์เอกบอกว่ามีลุ้นรอบนี้20.80 บาทประมาณอีกประมาณบาทหนึ่งข้างบนนะครับ นะถ้ายังไม่มี
ครับ
BCH สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อครั้งที่แล้วแล้วมาอยากจะซื้อรอบนี้ยังทันไหมแนวรับ BCH ถ้าจะเข้าซื้อในช่วงนี้สักแนวไหนได้บ้างครับอาจารย์เอกครับยังได้อยู่ไหม
ได้ครับถ้าใครไม่มีผมคิดว่าได้เหมือนกันนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับดูชาร์ต นะครับว่าแนวรับอยู่ตรงไหนนะครับเหมือนราคาจะค่อนข้างจะกองๆนะตรงเลย19 บาทต้นๆเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปใกล้ๆ20 บาทเหมือนจะเป็นการ sideway ตรงนี้มาน่าจะร่วมๆอาทิตย์แล้วนะครับก็ขอมองแนวรับอยู่ที่ประมาณโซน 19.3 นะครับถึง 19.5 แล้วกัน นะครับแล้วผมขอใส่จุด stop loss ไว้ไม่เยอะนะครับก็คือราคา 19 บาท ถ้าต่ำกว่าราคา 19 บาท ถ้าวันใดหนึ่งต่ำกว่าราคา 19 บาทเนี่ยผมขออนุญาตปิดสถานะนะครับเพราะว่าดูเหมือนจะโครงสร้างตามเงื่อนไขคือดูเหมือนจะไม่ไปละแต่ว่าถ้ามันยืนเหนือตรงบริเวณสัก
ครับ
19 บาท 30 19 บาท 50นะครับแนวรับตรงนี้ได้ผมคิดว่ารอบนี้คงจะมองไปถึงไอ้ตรงที่ลูกศรชี้ไปเลยครับเป้าหมายที่ตีไว้คือประมาณสักเลขกลมคือราคา21 บาทครับพี่ยุทธครับ
ครับนะครับใครยังไม่มีนะครับโซนแนวรับ BCH เกษมราษฎร์คือ 19.5 19.3 โซนแนวรับ 19.5 19.3 สำหรับ BCH แต่ถ้ารับแล้วผิดทางอย่าลืมจุดคัดด้วยนะครับเวลาฟังโหมองแต่เป้าข้างบน <laughs> อย่าลืมนะกำหนดจุดคัดกรณีผิดทางไว้ด้วยอาจารย์เอกให้ไว้ด้วยนะว่า BCH ถ้ารับ2รับแล้วยังหลุด 19 บาทหลุด 19 บาทเมื่อไหร่คัดก่อนนะครับส่วนเป้าแนวต้านรอบนี้มีลุ้น
ครับ
10 บาทมีลุ้น 20 บาท 80 และ 21 บาทข้างบนนี่คือตัวแรกนะครับ BCH
จริงต้องบอกว่าครับแนวต้านที่ให้ไว้เนี่ยเมื่อตอนครั้งที่แล้วครับพี่ยุทธครับก็คือต้านแรกเนี่ย20.50
ครับ
บาทเนี่ยเหมือนจะถึงนะพี่ยุทธเพราะว่ามันขึ้นไปไฮเดือนนี้อยู่ที่ 20.20 บาท แล้วก็ที่บอกว่าเบรกได้เนี่ยมองที่ราคา 21 บาทเนี่ยก็เหมือนจะเป็นเป้าเดิมนั้นเลยนะครับพี่ยุทธครับที่ให้เอาไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วครับ
ครับ
เป้าแรกจะถึงแล้วจะเป้าแรกจะถึงแล้ว
นะมีอยู่ ครับ ครับมีใครมีอยู่ซื้อตามอาจารย์เอกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับจะถือต่อหรือทยอยล็อกกำไรบางส่วนบ้างก็ได้นะสำหรับ BCH นะครับ โปรส่งท้ายเดือน 9 นะครับ เลือก 2 คอร์สที่ใช่จ่ายง่ายๆในราคา 1 คอร์สครับ พร้อมรับหนังสือ The Wyckoff Methodology in Deep เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท ผลงานเล่มใหม่ล่าสุดภาคภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับและก็ยังมอบของที่ระลึกอีก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอสแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ